ครับทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็น titanCamera Man กันนะครับวู้ แปลงร่างเป็น titanCamera Man ตอนแรกเปลี่ยนเปลี่ยนเออเป็นหนึ่งตัวหนึ่ง เปลี่ยนสีเปลี่ยนเป็นตรงผิดเอ๊ะ ตอนแรกเราจะเปลี่ยน สีก่อนแล้วก็ลบ ที่ทั้งหมดที่เราใส่อยู่ แล้วเราก็ กดไปที่ อันนี้แล้วก็พิมพ์นี่ได้เลยครับ ตอนแรกพิมพ์คำว่า Camera Man นะครับ A C A N นะ C A M C A M นะครับ C A M นะ R E R A M A N นะครับ นี่ แล้วเราก็จะเจอเลยนะครับ นี่ Cameraman ร่างอัปเกรดนะครับ วันนี้เราจะมาแปลงร่างกัน ผมลืมบอกไป ป่าอันนี้คือร่างไม่ที่ยังไม่อัปเกรดนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมาแปลงร่างเป็นร่างที่ยังไม่อัพร่างที่ยังไม่อัปเกรดนะครับ นี่คือ อันนี้นะครับ นี่เลย ก็ต่อไปแล้วก็ เอาเป็น jetpack นะครับ jetpack เลย jetpack ด้านหลังนะครับ พิมพ์ก่อนนะครับ คำว่า Cameraman นะครับ A N M E R A M A N นะครับ นี่มีด้วยนะครับ มีด้วย อันนี้นะครับ อันนี้นี่นี่ กับโคนนะ เราจะเอาโคนไปด้วยนะครับ นี่อันนี้เลย ถ้าทุกคนอยากเห็นเราทำ ถ้าทุกคนอยากเห็น เราทำคลิปบ่อยๆ ก็มากดติดตามเราบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน เดี๋ยวคราวหน้าผมจะสอนแต่งตัวเป็น เป็น เป็น Titan Speakerman กันนะครับ เดี๋ยว ตอนแรกแล้วก็ไปกดตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า Cameraman ต่อนะครับ Cameraman ต่อ C A ก็หนึ่งนะครับ ไม่มีอ่ะ โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะมาพิมพ์กันต่อนะครับ คาเมล่านะครับ คาเมล่าเลย หมุนๆนะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า คาเมล่า เป็น คุณไม่สงสัยหรอกว่าทำไมผมต้องทำเสียงเบา ถ้าคนไม่เจอทุกคนก็พิมพ์ตรงแคตตาล็อกอันนั้นได้เลยนะครับ แคตตาล็อกตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เออ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์กันนะครับ ตอนแรกจะเป็นคอนะครับ คอคอคอ เนี่ยเราหนึ่งสี่ สี่หก แปดนะครับแปด แปดสี่ สามสอง หก สามเก้า ครับ นี่ครับนี่ครับ เป็นคำน้ำแม่แล้ว เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนก่อนนะครับ คอเออนั่นลืมคอเลยครับ คอ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่สี่ สองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ดหกเก้านะครับเก้า เก้าหกศูนย์นะครับหกศูนย์เก้าสามนะครับ นี่ค้อนค้อนนะครับลงลืมเป็นค้อน หัว แค่นี้นะครับ เร็ว นี่ครับคือร่างกายของ titanCamera Man ผมเพิ่มค้อนมันไปด้วย คลิปนี้ก็ พอกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในคลิป แต่งตัวเป็น Titan Speakerman บ๊ายบาย วู้มาเลย